เหตุการณ์มื้อนั้น
เอาถือกล่องก่อน
<coughs>
เอาไหม <laughs> สามสี่ action
เออ เออ มาฮอดมาถึงแล้วแม่น้องติ๋มก็เพิ่งเดินทางมาจากศรีสะเกษพี่น้อง เออเพราะว่าได้เบิ่งไลฟ์สดเรื่อยอยู่มาจากศรีสะเกษ
เราสูงหลายข่อยก็เลย
แม่นแม่นมวานบ่มีแนวมาฝากดอกแล้วก็ใจดีใจดีแล้วได้มาจากบักทุเรียน มาให้พญผานว่าซั่นว่า
เออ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 จ้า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 
มาที่นี่เอาไปการไปงานอยากถามเรื่องเล่าในมื้อนั้น เหตุการณ์ที่เขาดึงน้องปันปัน
อ๋อ อันคนเนี่ยคนอันพ่อใหญ่อันคนเนี่ยที่ว่า
พ่อใหญ่ ขี้เมานี่ล่ะ
พ่อใหญ่ขี้เมานี่ล่ะ
อืม
ก็บ่รู้ว่าลูกไผผัวไผ ก็เลยบ่ฮู้จักดอกเล่ามาดึงแม่ติ๋มรอบนึงแล้ว
อืมอืม อืมอันนี้เป็นช่วงไหนแม่ช่วงเต้ย
บัดนี้แม่ ช่วงที่ออกช่วงแรก
ช่วงแรกเลยบ่
บัดนี้แม่นช่วงฉากแรกเลยเรามาดึงแม่ติ๋มแล้วแม่ติ๋มก็เลยหยิกมือเล่าว่าคือบ่จับดีๆเนี่ยแต่ว่าบ่ได้บอกใช่ไหมแต่ว่าบ่ได้ออกอากาศแต่ว่าก็ยิ้มอยู่แต่ว่าหยิกเราเราก็ว่าง
อ่าอ่า เออเออ เออเออ เออเออเขาบ่อยากกระโตกกระตากวางสั่นซะ
บัดนี้ แม่นเฮาบ่อยากกระตุกกระตากคือ
เฮ็ดให้บรรยากาศมันเสียเนาะ
แม่นเฮาบ่อยากโวยวาย
อืม อืม
ก็เลยจำเอาอยากพ่ออยากบอกลูกว่าระวังคนนี้ให้ดีเด้อลูกแต่ว่าเฮาบ่ได้บอกบ่ได้เตือนเขา
ด้วยเสียง
แม่น
คือเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยบ่นี่
บ่ค่ะ
ลงฉากไปแล้วบ่
ฉาก ลงฉากไปแล้วค่ะแต่ว่าฉากที่บ้านทำลายปันปันนี่ที่ว่ากระชากปันปันนี่คือฉากหาฉากเลือกครูฉากที่แม่ติ๋มออกที่เรากระชากแม่ติ๋มตลอดแรก
อืม
ที่เราจับเราลูบเราสิมาลูบขานั่นแหละ
อืม
แต่ว่าถอยออก
อืม
บัดนี้ก็เลยพ่ออยากบอกลูกแต่ว่าฉากนี้มันเป็นฉากหาฉากเลือกคู่พอดี ก็เลยมากระชากปันปันนี่ล่ะ แล้วฉากหาเราก็ไม่เฮ็ดกับแม่ติ๋มอีกเด้
บ่
แม่นมาเฮ็ดอีกแต่ว่าก็บ่ได้โวยวายอิหยัง
เฮาบ่ได้แกล้งผู้ใดแม่นบ่
แม่นบ่ได้แกล้งผู้ใด วันนี้มาเฮ็ดกับปันปันก็เลยสูนแรงก็เลยตามที่ขาดกัน
โอ้ยพญาผานบ่อยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้ย
พญาผานอยู่ไสตับจักบาทเด้อ
แต่ว่าคันแม่นลูกผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าปันปันตกหานแม่ติ๋มสิโดดเลยสิโดดลงตีเลยมื้อนั้นสูนแห้ง
ศูนย์แห้ง
ด้วยความ
สูน
บ่แม่
เป็นห่วง
แห้งอีหลี
ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงลูกเต้าเนาะแม่เนาะ
เฮาต้องปกป้องลูกเด้
ค่ะ
เฮาสิปล่อยให้ลูกเฮาอยู่ในอันตรายบ่ได้เลยคือเขาบ่ได้มีประสบการณ์เท่าเฮาน่ะแหม
แม่นนี่คำว่าประสบการณ์นี่ผมมักแฮง
ค่ะ
เพราะว่า ศิลปินมาใหม่สิเกรงใจ
แม่นค่ะ
FC เด้
แม่น
เอาสิเกรงใจเขาสิมาขอจับมือด้านหน้าเวทีสิเกรงใจอีหลี เพราะว่าหยังย่านเขาว่าเจ้าของยิงย่านเจ้าของว่าเข้าถึงโตยากอีหยังจังซี่แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
แต่ว่าถ้าคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนี่ ผมเชื่อว่าแม่น้องติ๋มถูกแบบนี้ถูกดึงถูกกระชากถูกบีบมือ
อุ้ยบ่อยมากแต่บ่ออกอาการ
หลายหลายหลายครั้งแฮง
ถ้าบ่เหลือบาก็แรงคือสิบ่ชี้หน้าสิบ่ทำแบบนี้เพราะว่ามัน ถ้าถามว่ามัน คนบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะอาจจะว่ามันคือบ่มีความอดทนแน่นอนนั่นแต่ว่ามันหลายรอบแล้วมันเหลืออดแล้วมันบ่ไหวแล้ว
แล้วผมเบิ่งคลิปมื้อนั้นเนาะ ถือว่ากระชาก จนเกือบล้มเลยเด้
เกือบตกเลยล่ะ
เหลือน้อยเดียว
แม่นค่ะ
น้องฝืนยังได้ทันน้อยเดียว
เพราะว่ามือหนึ่งถือไม้เด้มันบ่ได้แม่นไม้เสือตัวเฮาบ่ได้ย้านเด้เฮาบ่ได้คิดว่าคนที่มาเบิ่งเฮาสิมาเฮ็ดจังซี่กับเฮา
อืม
เฮาคิดดีน่ะนะแต่ว่ามันกลับตาลปัตรมันบ่ใช่ มันมาดึง
ค่ะ
พร้อมที่สิตกได้ทุกเมื่อก็ใส่กระโปรงเนาะก็ใช้เคสจังใด
แม่น
ก็จับซื่อๆเขาก็ให้จับอยู่
แม่น
แล้วเมื่อนึงมันก็สิล่วงบ่ายขาจังซี่นะมันเกินไปแล้วมันบ่ให้เกียรติศิลปิน
นี่ล่ะพี่น้องเฮาในฐานะ FC เฮาก็มีส่วนเด้เฮาอยู่ด้านหน้าเวทีถ้าเฮาเห็นหยังมันบ่ถูกต้องเฮาสามารถ ซอยศิลปินได้ ถ้าพ่อใหญ่อยู่มื้อนั้นก็คือสิเข้าไป เอาโตออกมาล่ะหรือว่าเฮา ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ บอกเจ้าหน้าที่แถวนั้นก็คือว่านี่ถือว่าก่อกวนหมอลำอย่างแห้งเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่กวนหมอลำ
บ่ให้เกียรติหมอลำรักศิลปินอย่าทำร้ายศิลปิน
แม่นจ้ะ ได้
ฮักศิลปินอย่าคุกคามศิลปินอย่าแต่คิดว่าเพิ่นเป็นคนของประชาชนเป็นคนมหาชนแล้วสิอยากเฮ็ดหยังก็ได้ หลายๆครั้ง พ่อใหญ่นำเสนอข่าวแบบนี้มาตลอด แล้วก็ว่าเทื่อนี้ขอให้เป็นเทื่อสุดท้ายเทื่อนี้ก็ขอให้เป็นเทื่อสุดท้ายก็บ่สุดท้ายจักเทื่อเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าฮู้โตว่าเมา ผู้ใดเป็นญาติพี่น้องเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็คือลากเมียเลยบ่ต้องเอามา
แต่ว่า ถ้าถามว่าพ่อใหญ่นี่เราเมาหลายบ่ เรามีสติเด้เราบ่ได้แซ่โซกแซ่สายคือ คุณอย่า อาศัยเอาคำท้าว่าเอาความเมาอย่ามาเฮ็ดจังซี่กับศิลปิน มันใส่บ่ได้คำเนี่ยมันบ่ได้แม่นว่าสเปซสปาจนย่างบ่ได้
มื้อนั้นก็บ่ถึงกับว่าเมาแห้งแม่นบ่
แล้ว บ่ค่ะบ่แม่ติ๋มเบิ่งแล้วบ่เลย แต่ว่าทำท่าอาศัยเอาความเมาซื่อๆแต่มันบ่แม่น
พอได้แก้ตัวไป
แม่นมาหาเศษหาเลยมาจับหา จับสีบจังซี่มันบ่ได้มาลวงจับจับขาซ้าวขาเฮาจังซี่นะ มันบ่ไหว
มันบ่ถูกต้อง
มันบ่ถูกต้อง
ขนาดว่า บ่ว่าแต่ศิลปินเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
หมายถึงคนผู้อื่นตามการตามงาน
หมอลำกับคนคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เอาคนนี่ล่ะเฮ็ดหมอลำก็มีชีวิตจิตใจมีเจ็บมีปวดคือกัน ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่อันนี้ หลานเราเป็นหมอลำแล้วถือเคสจังซี่คือจังแม่ติ๋มคือจังลูกปันๆในมื้อนั้นคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะโกรธจะเกลียดไหมอ้าวมันบ่แม่นแล้วมันบ่ถือกับลูกกับหลานเจ้า
ถ้ามีลูก
แม่น
คิดว่าถ้ามีคนมากระชากหรือว่ามาลูบขาเพิ่นสิพอใจบ่
แม่นเพิ่นสิพอใจบ่
นั่นล่ะคือความหมาย
เอาใจเขามาใส่ใจเฮาแน่จังซี่
แม่น
น่ะ
นี่พี่น้องกระจ่างชัดแล้วด้วยความที่ว่าเป็นแม่หลายๆคนก็ว่าโอ้ยอมใจแม่น้องติ๋มดูแลลูกเต้า
แม่น
จังซี่ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพยาพันธ์โอ้แม่น้องเพิ่นฮักลูกอีหลีฮักอีหลี
จะ ฮักตัวลูกเฮาเนาะลูกทุกคนก็ องค์กรเดียวกันเฮาก็ฮักทั่วกันหมดผู้ใด
ทั้งที่แม่นมก็ถือคือกัน
แม่นถือคือกัน
แต่ว่าด้วยความว่าถือว่าประสบการณ์หลายกว่าเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ยแม่นจ้ะแม่น
แต่ว่ามื้อนั้นอดบ่ได้อีหลีเขาเฮ็ดกับเจ้าของยังพอรับได้
อดบ่ได้อีหลี แม่นค่ะ
เฮ็ดกับลูกกับเต้าแบบนี้
แต่เขามาทำกับลูกเราเราทนไม่ได้
ซี้หน้าเลยบ่คุณแม่
ที่นาเลยจ้ะ
ด่าไปหมดเลยบ่
แล้วก็ย่างหนี อันแม่นมก็เลยว่าจับดีๆก็ได้เป็นหยังคือจังไม่เฮ็ดจังซี่ก็ศิลปินแม่ก็บ่ได้ใส่คำหยาบเพิ่นล่ะจับซื่อๆมันสิตายติแม่ก็เลยว่าจังซี่แม่ศูนย์หั่นน่ะ
แม่
แม่ก็บ่ได้เว้าหัวมือจับซื่อๆมันสิตายติ
เห็นอยู่ในคลิป เห็นอยู่ในคลิปของพระเอกลาน้อยบ่
ของละน้อยจ้ะของละน้อย
แล้วคุณแม่ แม่นมติ๋มเนาะ คิดว่าตอนนี้คุณแม่มีสัญญากับทางวงบ่
มีค่ะ
สัญญาเป็นเอกสารเลยมันบ่
แม่นจ้ะ
จักปี
3 ปีจ้ะ
3 ปีได้จักปีแล้ว
3 ปีก็เริ่มปีแรกค่ะ
เริ่มปีแรก คิดว่าสิอยู่ อีกโดนบ่สิล่ำไปอีกโดนบ่อิ่มโตไป
ลำไปอีกโดนบ่ว่าติบ่ทันได้อิ่มจ้ะเพราะว่าแม่เคยบอกกับบอสว่าถ้าหากว่าแม่ ลำบ่ได้หรือว่าอิหยังแม่ก็สิขอถูๆไถๆอยู่กับบอสนี่ล่ะแม่ก็สิบ่ไปไส
ด้วย
ก็สิขอถ่ายคลิปเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังเฮ็ดอันนั้นอันนี้ช่วยลูกช่วยเต้าอยู่นี่ล่ะแม่บ่ไปไสเด้อแม่น
หมายถึงว่านี่คือเว้าเพื่อไว้ว่าล่ำบ่ได้แล้ว
แม่นค่ะ
ด้วยวัย
ด้วยใบ
ด้วยสุขภาพ
แม่นจ้ะ
บ่ไหวแล้วแต่ว่าก็ขออยู่น้ำสาวหน่อยได้บ่
แม่นจ้ะ
เออ
พ่อเอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือใจ
นั่นคือใจ
เฮาคือจั่งซั้น แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ดอกเพราะว่าอนาคตมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนแต่ว่าถ้าให้แม่ติ๋มใจตอนนี้คิดว่าถ้าให้แม่ติ๋มไปหม้องอื่นหรือว่าให้เซากลางคันนี่แม่ติ๋มไม่ทำแน่นอน
แม่อย่าให้เด้อแม่เด้อ
บ่ให้
แม่เอาให้ไว้
เบิ่งเบิ่งแม่แหย่ดู
บ่ มันแย่
แม่เรา เจ้าก็แหย่มาเจ้าก็สูงโพดเนาะ
ก็คือคำถามต่อไปบ่ได้ถามแล้วตอนแรกว่าสิถามว่าแม่นมติ๋ม ถ้าลงจากสาวน้อยแล้วสิไปวงไหนอีกบ่ได้ถามแล้วพี่น้อง
บ่ต้องถามแล้วตัดปัญหาเลย
ยืนยันไปที่แน่ชัด
แน่ชัดชัดเจนพร้อม
แม่ล่ำบ่ได้ก็ขอเฮ็ดครัวอยู่นี่
ขอเฮ็ดครัวอยู่นี่ของงมๆเศร้าๆอยู่นี่ขอถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะบ่ไปไส
สุดยอด สุดยอด ย่อมใจแม่อีหลีเด้อแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆเด้อแม่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เด้อขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ยินดีขอบคุณค่ะพ่อใหญ่คำผานก็คือกันเด้อ
ร่ำรวยเงินทองตอนนี้ร่ำรวยแล้วขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป
อันคำว่าพ่อใหญ่นี่บ่ได้ว่าเฒ่าเด้อ คำว่าพ่อใหญ่นี่เอิ้น เป็นซักเอิ้นให้เกียรติ
จักผู้ใดบอกเกินข่อยพ่อใหญ่ที่แรกข่อยก็งงคือกัน
เออ
พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับผู้นั้นพ่อใหญ่ผู้นี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เบิดบาดเบิดแม่ง
มันก็ได้พ่อใหญ่นำกันเบิด
แมนเฒ่าเลยบัดนี้ข่อย เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณแม่น้องติ๋มครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาฝากเพจแม่นมติ๋มน้ำแน่เพจ
ครับ
ค่ะ
เปิดเพจไหมบ่ยันนี่
อาติ๋มกุสุมา เพจของอันสาวน้อยนี่ล่ะจ้าบ่แม่นเพจส่วนตัวค่ะเป็นบริษัทเดียวกันนี่ล่ะคือเพจของแม่นมติ๋มน่ะ ติ๋มลำเพลินติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official Fanpage
ค่ะ
เขาไปกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่
ครับผม
ค่ะ
หมด
ผู้รับ
แม่น
ช่องแม่นมติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ติดตามช่องมังกรน้ำแน่
อันนี้ช่อง ในช่อง YouTube จ้ะ
จังสี่เป็นมาคุณแม่เนาะ
ช่องยู แม่นจ้ะช่อง YouTube แม่ติ๋มบ่มีคำว่าแม่นมเด้อจ้ะมีแต่ว่าติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เฉยๆจ้ะ
ค่ะ
ครับFC แฟนคลับของมังกรอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ฝากติดตามทั้งเพจและก็ช่องของแม่นมติ๋ม
แม่น
แต่ว่าสำหรับ YouTube เป็นแม่นมติ๋มกุสุมาโอ้ยบ่มีแม่นม
ช่อง YouTube ติ๋ม
กุสุมาลำเพลิน
ติ๋
กุสุมา
Official
มกุสุมาลำเพลิน Official แต่ว่า เพจเป็นแม่นมติ๋มกุสุมา
ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official แฟนเพจแต่ว่าก็สิมีรูปอีหลา คู่กันกับอุ๋งอิ๋ง
ครับ
นำกัน
นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ด้านหน้าเวทีอีกผู้หนึ่งที่ดูแลลูกเต้า บ่เฉพาะอุ๋งอิ๋งเท่านั้น
แม่นค่ะ
ลูกเกือบทุกคน
ลูกทุกคนเราจะปกป้องหมด ถ้าว่าแม่อยู่ในเหตุการณ์นั้นแม่บ่ยอมแน่นอน
บ่ยอมปล่อยพี่น้อง
แม่บ่ยอมค่ะ แม่บ่ยอม
คือว่าตายเป็นตาย
ตายเป็นตาย
แม่นให้โดดฮ้านกระโดด
ให้โดดฮ้านกระโดด
คือมื้อนั้นคันแม่นตกลงไปคือโดดหยุมเลย
คันแม่นตกโดดหยุมเลยจ้ะ ตีบ่ชนะก็สิตีจ้ะ บ่ได้ตี
ขี่คอไปก่อนโลด
แม่น ขี่คอไปก่อน
เอา สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแม่น้องติ๋มอีกเทื่อนึงพี่น้อง เดี๋ยวไปแง่แม่กินน้ำครับ